สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เชตวเนอนาถาปิณทัต อนาถ ปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภวะโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัทายะเอกาทสานิสังสา ปาติกังขากตะเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกัง สุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติ ตุวะตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุลละโหกาลังกโรติอุตริงอปวิ อปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สาม สัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพอนาริยาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพมนุสสาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพวินิปาติกาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพพาอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพพาเหถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหถิมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหาวันตุรันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีระนางวัชเชตวาอาอปีละนายะอุปคาตัง วัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานัง วัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะ สัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตัตตา โหนตุมาทุกขิตตตา อิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายานติเมตตาตังธัมมัง เจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทปะริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา หนึ่ง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สอง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาม สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สี่ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ห้า สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส หก สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส เจ็ด สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส แปด สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส เก้า สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ